ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
นางเป้าน้ำพรม
อายุเท่าไหร่ครับ
74
มีปัญหาสุขภาพอะไรครับผม
สุขภาพเป็นโรคมะเร็ง
อืม มะเร็งที่ไหนครับ
ที่ปอด
เป็นมะเร็งปอด
มะเร็งปอด
เป็นมะเร็งปอด เป็นมะเร็งปอดเนาะ
จ้ะ
แม่พูดจริงๆเป็นมะเร็งปอด
มะเร็งปอด
เป็นนานแค่ไหนแล้วครับแม่
5-6 เดือนแล้วเนาะ6 เดือน
ประมาณ
ประมาณ6 เดือน
6 เดือน
จ้ะ
อืมระยะที่เท่าไหร่ครับแม่
ระยะที่4
ที่สี่
จ้ะ
แล้วตอนที่เป็นนี่รักษายังไงครับ
รักษาหมอก็เข้าคีโมให้
อืม
6 ครั้ง
อืม
แล้วก็มากิน ผมมันร่วง
ตอนให้คีโมนี่คือ
เข้าคีโม
ผม
ผมมันร่วงเข้าคีโมแล้วผมมันร่วง
เรียกว่าเป็นอาการของคีโม
เราก็ไม่อยากข้าวอยากอาหาร ไม่อยากทานอะไรเลย
คือไม่อยากจะกิน
ก็มากินเอโดซี่
แล้วตอนที่ว่าให้คีโมเนี่ยอาการเป็นยังไงเหนื่อยเพลียแพ้อะไร
มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันเพลีย
ครับ
เรามากินเอโดซี่มันก็เลยไม่เป็นอะไรมันก็ สบายขึ้นผมมันก็ไม่ร่วง
ครับ กินนี่คือตอนที่กินเอโดซีเนี่ยมันรู้สึกแข็งแรงขึ้น
มันรู้สึกแข็งแรงขึ้น
ความรู้สึกว่ามันดีป่ะมันดีขึ้น
ว่ามันดีเลย
อืม สิกินต่อไปเรื่อยๆมันบ่
กินไปเรื่อยๆ
อืม
กินไปเรื่อยๆ
อืมกินแล้วมันมีแห้ง
กินแล้วมัน
กินข้าวได้ อืม
ถ้าเขากินยังไปตามมันพิษโลกเขากินลงไปมันก็สิ
อ่า อืม
ป้องกันนะป้องกันโรคเข้านะ
ครับ แมนบ่อืม
แม่น
อืม
มันสิดี
กินแล้วมีแห้งกินข้าวได้เขาก็สิกินต่อเนาะ
กินข้าวได้เขาก็กินต่อ
เออ ครับ
สิเอาแบบไหนย่างสิเอาแบบเต้นบ่สิเอาแบบย่างธรรมดา
เออ เต้นได้อยู่บ่ ใครลองเต้นบ้างรู้เอา ว้า